สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่เกมการแข่งขัน PES Crazy Super League ครั้งที่ 1 นะครับผมสำหรับนัดนี้ก็เป็นกลุ่ม C นะครับการเจอกันระหว่างน้องพีซเมืองทองนะครับจากจังหวัดกทมนั่นเองนะครับผมแล้วก็เจอกับทางด้านบาสบาเยิร์นจากตรังนะครับผม นะครับตรวจเช็คค่าพลังกันก่อนไม่เกิน 3,500 นั่นเองนะครับผมจัดแผนมาเลยเต็มที่นะครับก็ค่าพลังไม่เกิน 3,500 เนาะก็น้องพีทก็อยู่ในส่วนของทีมเมืองทองยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของน้องบาสบาเยิร์นนะครับก็อยู่ในทีมของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผมเกมการแข่งขันเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับรอติดตามนะครับกำลังจะเข้าสู่เกมการแข่งขันนั่นเองว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เข้าสู่ stadium สนามกันแล้วนะครับพีซ SCG เมืองทองยูไนเต็ด บาสบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม เจอกันนะครับผม มาดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรกลุ่ม C นะครับกลุ่ม C นะครับผมนัดแรกของกลุ่ม C นะครับผมก็จะแข่งครบมันหมดแล้วนะครับสำหรับนัดแรกเนาะก็ทยอยเล่นกันมานะครับผมอาจจะมี <laughs> นัดนี้อาจจะมีแบบว่ามีค้างๆนิดนึงนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับด้วยความว่าแต่สเปคคอมสเปคมือถือแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะก็ไม่เป็นไรครับก็ตามอัตภาพที่มีอยู่เนาะนะครับผมเกมการแข่งขันที่จริงเกมมันเล่นไปแล้วล่ะ <laughs> แต่มันค้าง <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ดูแบบค้างๆมาแล้วตัดภาพมาก็เจอเลยครับสัญญาณมันขัดข้องเล็กน้อยนะฮะSCG เมืองทองพีท SCG พีทเมืองทองก็อยู่ในชุดสีแดงนะครับส่วนทางด้านบาสบาเยิร์นก็อยู่ในชุดสีขาวเนาะมาครับผมพีทบุกจากซ้ายไปขวาส่วนบาสบุกจากขวาไปซ้ายนะครับเอาครับบาส ได้บอลครับจังหวะนี้โยนตักเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหโดนพีทตัดสกัดไว้ได้ครับผมเกือบไปนะครับในแดนสุดท้ายในพื้นที่แดน3นะฮะเอาครับผมนะฮะ เอาครับเป็นอย่างไรครับจังหวะนี้บาสแทงทะลุมาครับจังหวะจะ cut back กลับเข้ามาโอ้โหผู้รักษาประตูอ่านทางบอลไว้ได้ครับของพีทนะฮะเอาจะโต้กลับเร็วหรือเปล่าครับพีทเมืองทองโยนขึ้นมาครับจังหวะนี้เก็บบอลได้หรือไม่ บาสสกัดไว้ได้ครับเก็บบอลมาเชื่อมต่อได้ เตะส่งติดทางด้านของพีทครับโอ้โหกด ชิงจังหวะในแดนกลางครับแทงทะลุมาแดนหน้าครับยังดักบอลไว้ได้ครับสำหรับพีทแต่จ่ายบอลยังไม่แม่นครับวางบอลลึกขึ้นมาเลยครับบาสวางบอลลึกขึ้นมาจังหวะได้โอ้โหไม่ได้สับครับวิ่งมาตัดบอลได้ทันครับแนวรับของทางด้านบาสนะครับแนวรับของพีทนะครับพีทเมืองทองนะครับบาสบาเยิร์นนะฮะเอาพีทเมืองทอง โดนสกัดไว้ยัง ทะลุทะลวงไม่ถึงแดนสุดท้ายนะครับโดนสกัดไว้ได้นะครับเมืองทองของพีทเมืองทองของพีทแทงมาโอ้โหยังดักทางบอลไว้ได้ครับบาสวางบอลลึกขึ้นมามงสกัดไว้ได้อีกแล้วครับโอ้โหโต้กันไปโต้กันมาแล้วครับตอนนี้ครับสูสีดูดีกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหจังหวะนี้พยายามเล่นจังหวะเดียวครับบาสวันถูกแล้วก็จังหวะยิงโอ้โหติดบล็อกหรือเปล่าครับฉลับหรือเปล่าครับลูกนี้ โอ้โห อ๋อไม่ฉลับนะครับเตะออกไปเองนะครับหลุดกรอบออกไปเลยเองนะครับผมอ้าวกระตุกอีกแล้วครับค้างอีกแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็รอสัญญาณเข้ามาแล้วก็ดูกันต่อเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมสัญญาณมันอาจจะค้างๆนิดนึงนะท่านผู้ชมครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็เข้าใจว่าสเปคมือถือน้องๆแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะก็ถ้ามันกระตุกกระตุกก็ต้องปรับความละเอียดมันต่ำหน่อยภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับแต่พอให้เห็นเป็นภาพรวมก็พอนะครับผมเห็นเป็นภาพรวมก็โอเคแล้วครับ ก็ค้างนิดหน่อยนะโอ้แต่ว่าค้างนานเหมือนกันนะครับผม <laughs> แต่เกมมันเล่นไปแล้วนะเกมตอนเล่นมันเล่นแต่ภาพมันอาจจะอัดช้าไปหน่อยนะครับผม อาจจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าในส่วนของ ความผิดพลาดทางเทคนิคเนาะสัญญาณมันอาจจะค้างนิดนึงนะโอ้แต่ค้างนานเหมือนกันนะก็รอสักครู่นะครับผมอันนี้ก็มโนไปก่อนวันนี้ก็ยังสู้กันอยู่นะสู้กันอยู่ตุ๊บตับตุ๊บตับกันนะใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับกันอยู่นะครับผม <laughs> แต่เกมมันยังวิ่งอยู่นะเกมมันยังวิ่งอยู่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่ครับอ่ะตัดภาพมา จบครึ่งแรกเลยครับจบครึ่งแรกครับยังเสมอกัน 0-0 นะครับครึ่งเวลาแรกนะครับโอ้ก็ possession หรือว่าการครอบครองบอลก็สูสีนะครับ 51% นะครับสำหรับ SCG เมืองทองส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกก็ 49% ก็สูสีนะครับคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีดูดีนะครับผมยังกินกันไม่ลงเนาะยังกดกันไม่ลงนะครับผมมานะก็เปลี่ยนแดนกันบ้างครับบาสจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับผมส่วนพีทจะบุกจากขวาไปซ้ายโอ้โหจังหวะนี้หลุดไหมจังหวะนี้โอ้โหเข้าถึงบอลไม่ทันครับสปรินต์มานะครับเข้าถึงบอลผู้รักษาประตูอ่านทางบอลไว้ก่อนนะครับเอาครับพีทโยนขึ้นมาครับโดนบาสมงสกัดเอาละครับบาสพยายามวางบอลลึกขึ้นมาแม่นไหมจังหวะนี้โอ้โหล้นไป ออกหลังไปครับผมลูกนี้โอ้โหกะจะวางแนวลึกเข้ามานะครับแล้วก็ใช้ตัวหน้าเป้าในการเก็บบอลเข้ามายิงนะครับแต่ก็ทำยังไม่แม่นพอนั่นเองนะครับเอากระตุกอีกแล้วครับ <laughs> กระตุกอีกแล้วครับก็ค้างอีกแล้วครับก็ต้องรอครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะตัดข้ามไปนาทีที่เท่าไหร่นะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ดูตามอัตภาพที่มีอยู่นะครับผมนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะสัญญาณมันยังไม่มาเนาะสัญญาณขัดข้องนะครับสัญญาณทางเทคนิคนะถ่ายทอดสดผ่าน ใช้สัญญาณเดียวกับของโอลิมปิกโตเกียวเกม <laughs> นั่นเองนะครับ เอาโดนมงสกัดออกมาได้อ่ะเอาครับบาสจะได้ทุ่มเข้ามาครับบาสบาเยิร์น เอาตบเข้าตรงกลางครับจังหวะนี้ยังไม่แม่นพอครับเอาครับ บอลเป็นของพีท พีท แทงขนานขึ้นมาครับพีท บาสตัดบอลไว้ได้ครับตบเข้าตรงกลางครับเล่นบอลจังหวะเดียวยังไม่แม่นพอครับการประสานงานเชื่อมแดนกลางไปสู่แดนหน้ายังไม่แม่นเอาตัดบอลได้ครับจังหวะนี้จ่ายมาลูกนี้โอ้โหตัวสุดท้ายเซนเตอร์ของพีทยังตัดบอลไว้ได้ครับยังช่วยกันสกัดไว้ได้ครับจังหวะนี้ยังแย่บอลไว้ได้ครับบาส สูสีกันมากครับจังหวะนี้โอ้โหต้องชิงจังหวะกันในแดนกลางเลยทีเดียวครับบาสกับพีทนะครับผม จังหวะนี้เป็นจังหวะของพีทบ้างดีดขึ้นมาโอ้ยังดูดเบียดยังดักบอลไว้ได้ครับพีท เอาครับจะใช้ pressing ครับโอ้โหหลุดตำแหน่งจังหวะนี้โอ้โหยังแตะบอลยาวไปครับทางด้านบาสได้บอลมาแล้ววางบอลลึกโต้ขึ้นมาครับจะได้หรือไม่ครับพีทยังมงสกัดไว้ได้ดีนะครับจังหวะนี้ โอ้โหบาสได้บอล ตบเข้ากลาง ยังโดน พีทตัดไว้ได้ครับจังหวะนี้พยายามออกบอลเร็ว เก็บบอลได้ไหมแดนหน้าของพีทโอ้ไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้โหแดนกลางของพีทยังดักบอลไม่ได้จังหวะนี้ส่งวันทูไหมจังหวะนี้ยิงโอ้โหน่าเสียดายครับหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวครับมีจังหวะหนึ่งๆฮะ โอ้โห บิวอัพขึ้นมาอย่างสวยงามแล้วครับแต่จังหวะจบยังไม่คมพอนะครับเอาค้างอีกแล้วครับค้างอีกแล้ว ค้าง <laughs> อีกแล้วครับ นะครับสัญญาณขัดข้องนะครับเป็นสัญญาณที่ไปดอดใช้สัญญาณจาก โตเกียวเกมนะโอลิมปิกเกมนั่นเองนะครับผมมันสัญญาณอาจจะมาไกลนะครับผมมาไกลนิดนึงนะครับมันเลยทำให้สะดุดนิดนึงนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอ้ามาถึงก็จังหวะโอ้โหได้จบเลยครับพี่ สัญญาณเข้าสัญญาณมาก็จังหวะได้จบเลยครับพีทก็เกือบหวัดเสียวอีกแล้วครับมีแต่ลูกหวัดเสียวนะครับยังไม่ได้ลุ้นกันถนัดถนีเอากระตุกอีกแล้วครับตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผม ค้างอีกแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็ดูตามอัตภาพเนาะตอนนี้เข้าสู่นาทีที่80กว่าแล้วเนี่ยภาพแตกนิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยังเสมอกัน 0-0 อยู่นะครับผมโอ้สูสีมากเลยครับ ตัดภาพมา สัญญาณมาแล้วเป็นทางด้านของพีทได้ตั้งเตะขึ้นมาครับโอลิเวอร์คานครับ ให้กับฟันไดของพีทนะฮะ ออกมาทางขวาครับขนานเส้นขึ้นมาครับพีทบังบอลโอ้พลิกสวยครับลูกนี้กระชากมาโอ้โหตัวเซนเตอร์แบ็กของทางด้าน บาสยังตัดบอลไว้ได้ครับมงชงมาเอาเป็นลูกเอายังไม่แม่นครับบาสยังโดนพิษดักไว้ได้เอาจังหวะลูกนี้โอ้โหจ่ายมาสวยงามลูกนี้เน่งๆลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับจังหวะนี้ โอ้น่าเหลือเชื่อครับโอ้พีทมีโอกาสถึง2ครั้งที่ได้ยิงสับไกล1-1ครับ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ฮะโอ้โห น่าเสียดายเลยทีเดียวครับผม พีทก็เกือบจะยิงแซงนำไปนะครับผม แต่จบไม่คมเองนะครับผมจบไม่คมเองนะครับโอ้จบเกมครับเสมอกันไป0-0ครับผม